เที่ยวให้มันเผ็ดคักมันเผ็ดคัก
มันที่มึงก็ต้องรอ
โอ้ย แม่นั่งบ่ได้เลยแม่เผ็ด มึงเอามือไปจกตาเด้อ เอาลูกอ่ะ
โอ้ย ก็เผ็ดว่ะ
ก่อนเนื้อเผ็ดว่ะ เอาคือยังสั่นลูก
ฉัน เดียว
ทำขึ้นไหม
เทออกให้ยังลูก
ไข่หน่อย ไอ้เนี่ย ยังบ่
เศษอาหาร
ถามว่าลูกเท
อาหารนั้น
ลูกเทออกให้ยังลูก
เท่เนาะบัด
เอามา
อันนี้ที่เททิ่มนี่ ต้องคุณเททิ้งบ่ลูก หืม
เท่เดียว
เททิ้งบ่ลูกบ่เทกินนะลูกนะ ถ้าเททิ้งพ่อจะเอาไปทิ้งนะ
แม่มึงแม่พี่ฝากมา ฮะ
ใครลูกหรือว่ามึงจะไป
บัวมันนอนเฮ็ดอุปุอยู่หนาเป็นตาหักตาหัก
น้องคุณเททิ้งบ่ลูก ไอ้มี่บอกเลย
น้องควรเททิ้งบ่ลูก
เท่ที่
อืมเดี๋ยวพ่อเททิ้งให้ลูก บ่ต้องกินนะลูกนะ
เอาไว้กินหลายปีอ่ะ